เจริญพร แด่ท่านสาธุชน พุทธบริษัทผู้มีความ เคารพหนักแน่น ในพระพุทธศาสนา ทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่ง ซึ่งเป็นการ ที่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท
พระคุณ พระพรหมเวทีเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม
ได้กำหนด ในวันที่มาร่วม
ก็
กันประกอบพิธี
ให้ธรรมะ เพื่อความ
เจริญพระพุทธมนต์
ผาสุกกับญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
เจริญจิตภาวนา
ที่มาเจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เกี่ยวกับเรื่องของ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
อานุภาพความยิ่งใหญ่ของใจ
ราช
ซึ่งญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในคราครั้งนี้
พร้อมกันนั้น ก็จะได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดี
จำนวนไม่น้อย เพราะฉะนั้น
เพื่อความสงบสุขของตัวของเราเองด้วยเพื่อความสงบสุข
ในทุกส่วนที่ มา ก็ ได้มีโอกาส
ของประเทศชาติของเราด้วย
ฟังธรรมไปด้วย เพื่อ
สำหรับในวันนี้นั้น
ให้จิตใจ
ก็จะขอ
มีความสงบมีความร่มเย็นและมีความเป็นสุข
กล่าวถึง
หลังจากฟังธรรมเรียบร้อย
เทศกาล
ก็จะเข้าสู่ภาคของการ
คือวัน เข้าพรรษา
มอบ
เพราะตามปกติแล้ววันเข้าพรรษา
ถุงยางชีพ เพื่อประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลาย
ทุกๆปีนั้น
ซึ่งมาจากสถานที่ต่างๆในการมาร่วมเจริญพุทธมนต์ในคราครั้งนี้
จะมีประชาชน ชาวไทยทั้งนั้น
ย่อมมีอานิสงส์ ย่อมมีผลบุญที่เกิดขึ้น
โดยมากก็จะเป็นชาวพุทธ
ทั้งหมดล้วนแต่เป็นผู้ที่
ได้ถือ
มีความตั้งใจ
เทศกาลวันเข้าพรรษา
ในการมาร่วมเจริญพุทธมนต์ ต้อง
เป็นเทศกาล
เราท่านทั้งหลายในฐานะ
ที่
ประสบนิกรของปวงชนชาวไทยก็ดี
มีการเลิกละ ลด
ในฐานะของพุทธศาสนิกชนก็ดี
อบายมุข
ย่อมมีความรู้สึกว่า
สิ่งที่ไม่ดี ต่างๆเพื่อประกอบคุณงามความดี
คนไทย มีความเป็นอยู่ด้วยความรักด้วยความผูกพันซึ่งกันและกัน
เพื่อตัวของเราเองโดยเฉพาะด้วย
ธรรมะ จากพระมหาเถระ ได้มีโอกาสกล่อม
การที่จะกำหนดจิตใจว่าเราจะทำการ
ให้จิตใจของเราทั้งหลายนั้น มีความสงบ มีความร่มเย็น
ลดเลิกละ
และก็มีความเป็นสุข
อบายมุขต่าง
คนไทย อยู่ได้เพราะวัด
ๆอันเป็นทางแห่งความเสื่อมของชีวิตนั้น
คนไทยอยู่ได้ด้วยอำนาจ ของพุทธคุณดังกล่าวแล้ว
เราจะทำได้นั้น
เพราะฉะนั้นขอ
ข้อสำคัญที่สุด
ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
เรื่องของใจของเรา
ได้มีโอกาส ซึ่งได้มีโอกาสเข้ามา
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
สู่ร่มเงาของวัดไตรมิตรวิทยาราม เห็นบรรยากาศซึ่งวันนี้แม้กระทั่งฝนตก
ใจของเรานั้นก็เป็น
ก็มีญาติโยมที่
ถ้าใจของเรามีความทุกข์
เข้ามา ร่วมเจริญพุทธมนต์ จำนวนไม่น้อย
สามารถที่
ซึ่ง
จะตัด
ทุกท่านนั้นเดินทางมาจากสถานที่ไกลๆ
สิ่งต่างๆนั้น เราก็สามารถที่จะทำได้
มาจากสำโรงบ้าง มาจากบางนาบ้าง มาจากบริเวณรอบๆวัดไตรมิตรวิทยาราม
ข้อสำคัญอยู่ที่จิตใจ
จำนวนไม่น้อยเลย
ถ้าจิตใจของเรามีความมั่นคง
เพราะฉะนั้นก็ในทุกๆวัน
ในการที่จะทำและก็สามารถที่จะปฏิบัติ
จันทร์ก็มีสภาพของญาติโยมทั้งหลายที่มา จำนวนไม่น้อย น่าดีใจไม่ว่าจะเป็น
อุปสรรคปัญหา ต่างๆลงไปได้
ท่านผู้มี สูงอายุ
เพราะฉะนั้นใจนั้นจึงถือว่า
ก็ดี อยู่ในวัยหนุ่มสาวก็ไม่น้อย
เป็นประธานของทุกสิ่งทุกอย่าง
อยู่ในวัยเด็กน้อยก็ ไม่น้อยเช่นเช่นเดียวกัน มีความตั้งใจมาร่วมเจริญพุทธมนต์ถวาย
ตามบาลี ในธรรมบทพุทธกติกา
เป็น พระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและฟังธรรมไปด้วย
ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้
น่าอนุโมทนาสาธุการยิ่งนักในส่วนนี้
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นั้น
นะครับ
มีใจ เป็นประธาน มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นสำคัญที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจดีแล้ว การกระทำทางกายทางวาจาและทางใจก็ดีไปด้วย ตามพระพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่า มโนปุพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจวทุกเขนะกโรติวา วาจา วาจาติวา ทุกขัง ทุกขมะเนวติ ฉายาวะ ฉายาวะวะโต วะโต ฉายาฉายาวะอนุปายี คือท่านเปรียบเหมือนกับ เงาที่ติดตามบางทีก็เปรียบเหมือนกับ ล้อที่ติดตาม รอยของโคที่นำภาระไป บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีใจประเสริฐที่สุด มีใจ สำเร็จด้วยใจ มีใจเป็นประธาน ถ้าจิตใจของเรา ถูกโทษประทุษร้ายแล้ว การกระทำทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีก็เสียไปด้วย เหมือนและทุกข์ก็จะติดตามมาเหมือนกับ รอยเท้าโคที่ติดตาม ล้อ เหมือนกับล้อรถที่ติดตามรอยเท้าโคที่นำภาระไปฉะนั้น ท่านเปรียบเหมือนกับล้อรถ ที่ จะติดตามรอยเท้าโคไป เพราะตามปกตินั้น ท่านเปรียบความทุกข์นั้นเหมือนกับ ล้อรถที่มันติดตามรอยเท้าโค เพราะรอยเท้าโคนั้นที่นำภาระไปนั้น แม้จะไม่ได้นำภาระไปยืนอยู่เฉยๆแต่มันแบกภาระเอาไว้ที่บ่า ที่คอของโค ยืนอยู่เฉยๆภาระนั้นก็กด ลงไปที่ลำคอของโค ดึงไปข้างหน้ามันก็หนัก ถ้าถอยหลัง ล้อก็จะเบียดเอา ท้ายมาโกย คือจะเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลังอยู่เฉยๆมันก็มีความทุกข์ คือได้รับความลำบากเพราะการนำภาระนั้นไป นั่นเปรียบเหมือนกับทุกข์ ทุกข์นั้นเมื่อเวลาเกิดแล้ว เราจะอยู่เฉยๆมันก็เป็นทุกข์ จะเดินไปข้างหน้าก็เป็นทุกข์ จะถอยหลังก็เป็นทุกข์คือทุกข์เท่านั้น ถ้ามีถ้าเราทำชั่วแล้วเนี่ยความทุกข์มันเกิดแล้วเนี่ยมันจะเกิด มันมีหลายอย่างด้วยกัน จะทำให้เราทุกข์อย่างนั้นเรื่อยไป เพราะฉะนั้น การที่จะทำการลดละเลิกอบายมุขและสิ่งต่างๆที่ไม่ดีไม่งาม ในเทศกาลเข้าพรรษา ตามที่ หน่วยงานต่างๆมีการรณรงค์ที่จะทำการเลิกละลดในเทศกาลเข้าพรรษานั้น ถ้าจะทำได้ก็คืออยู่ที่จิตใจของผู้กระทำนั้น เพราะผู้กระทำนั้นถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งแล้ว ยังไงก็เราก็ทำได้ คือสามารถที่จะลดละเลิกได้ ผู้ที่ติดบุหรี่อยู่สามารถที่จะลดละเลิกได้ก็ด้วยใจ คือถ้าจิตใจเข้มแข็งเสียแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเรานั้นไม่เข้มแข็งยังตกเป็นทาสอยู่ก็ไม่สามารถที่จะลดละเลิกได้ เพราะถึงเวลาแล้วบางที มันเกิดความ อยากขึ้นมา เราก็ ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความอยากนั้นหรือตัณหานั้น เราก็จะกลับไป เสพในสิ่งที่เราต้องการนั้นต่อไป เราก็ไม่สามารถที่จะละได้ เพราะฉะนั้นการจะละเลิกละเลิกลดละได้นั้นก็อยู่ที่ใจของเราใจของเราเนี่ยเป็นประธานเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะต้องการจะละเลิกอะไรต้องทำจิตใจของเรานั้นให้เกิดความเข้มแข็ง ด้วยการเจริญจิตภาวนาอย่างที่เราได้มาเจริญจิตภาวนาในโอกาสนี้ เป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาลและเราก็จะได้ เอาบุญเอากุศลที่เราได้ทำแล้ว รวมหลายๆดวงให้เป็นกระแสจิตดวงเดียวกัน แล้วน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมกันนั้นก็เป็นการสร้างคุณงามความดีเพื่อตัวของเราเอง เพื่อความสงบสุขแก่ประเทศชาติและพระศาสนาของเราเป็นส่วนรวมด้วย สุดท้าย ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พร้อมทั้งพลานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของ หลวงพ่อพระประธานในอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทองคำสุโขทัยไตรมิตร ขอจงรวมเป็นพลวะปัจจัยช่วยดลบันดาลประทานพรให้ ญาติโยมที่มาร่วมในพิธี เจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นการสร้างคุณงามความดีแก่ตัวท่านเองทุกๆคน ที่มาร่วมประกอบพิธีในที่นี้ ขอทุกๆท่านจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยไร้อุปัตถวอันตรายต่างๆเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีชีวิตสุขสงบร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกๆท่านเมื่อปรารถนาสิ่งใดโดยชอบธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ